สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะ ในวันและเวลาเดียวกันนี้สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ พบกัน 2 ช่องทางด้วยกัน ตอนนี้เราขยายช่องทางแล้วนะคะ ช่องทางแรกคือทางช่องทางเพจ DSI Network ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือทางช่อง BMC หน่วยเผยแพร่ศีลธรรม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ search ออนไลน์ได้เลยนะคะว่า BMC Channel ค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ อยู่กับ ชนิดาศรีอมรศาสตร์นะคะ จะนำข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับ DSI เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมหรือว่าข่าวสารที่น่าสนใจมาบอกมากล่าวเช่นเคยนะคะ ใครที่ติดตามทางเพจ Facebook นะคะ สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้นะคะ หรือใครมีเรื่องราวที่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นเลยนะคะ อย่างของ DSI เองนะคะ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะมีการลงพื้นที่เกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ในจังหวัดพังงาแล้วก็ภูเก็ตด้วยนะคะ และทางส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษค่ะ ก็ได้ไปเปิด station เพิ่มเติมอีก 2 แห่ง เดี๋ยววันนี้เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ทางกระทรวงยุติธรรมค่ะ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ก็ไปลงพื้นที่จังหวัดแพร่นะคะ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการสกัดกั้นยาเสพติดค่ะ และทางกรมคุ้มครองสิทธิ์มีการเยียวยาเหยื่อที่ถูกลุกหลงจากการสลายชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดมาติดตามกันในช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ล้างมือก่อนทานข้าว เดินหน้าพร้อมสู้โควิด
คดีอุกฉกรรจ์คดีสะเทือนขวัญที่ใช้ความรุนแรง โดยผู้พ้นโทษที่ทำผิดซ้ำซาก เป็นปัญหาในสังคมมายาวนาน กระทรวงยุติธรรมกำลังขับเคลื่อน แก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มกำลัง
เราใช้กระบวนการป้องกันเฝ้าระวังบำบัดรักษา แก้ไขและติดตามด้วยกลไกทางกฎหมาย ภาคีเครือข่ายและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงาน
เพราะเราทุกคนอยู่ร่วมกันได้ ภายใต้มาตรการดูแลสังคมร่วมกัน ขอให้เชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม ร่างกฎหมายสำคัญนี้
สร้างความปลอดภัยให้สังคมด้วยกฎหมาย สร้างความมั่นใจให้ประชาชนด้วยการเฝ้าระวัง
กลับมาเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะในช่วงนี้นะคะก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะว่ามีกิจกรรมมีภารกิจอะไรบ้างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่น่าสนใจนะคะโดยล่าสุดนะคะทางกรมเองก็มีการไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกที่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตและพังงานะคะโดยทางท่านอธิบดีลงพื้นที่ไปเองเลยนะคะกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานอ่าวพังงานะคะ2จุดแล้วก็มีความคืบหน้าคดีบุกรุกชายหาดเลพังลายันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยทางนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะได้เดินทางไปพร้อมกับนายสุภชัยคำคุ้มผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษภาค 8 กองปฏิบัติการคดีพิเศษค่ะ ไปลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา 2 จุด จุดที่1นะคะเป็นกรณีที่ร้องเรียนกลุ่มบุคคล ร่วมกันบุกรุกที่ดินป่าไม้บริเวณหมู่ 2 บ้านหินร่มตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ เรื่องสืบสวนกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะคะแล้วก็จุดที่2นะคะ เป็นการร้องเรียนบุกรุกอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะคะ จุดที่1เนี่ยสืบเนื่องจากที่ ได้มีหนังสือขอสำเนาโฉนดที่ดินสำเนาหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านส3กและเอกสารที่เกี่ยวข้องจำนวน11แปลงด้วยกันค่ะในพื้นที่ตำบลคลองเคียนอำเภอ ขออภัยนะคะอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา โดยยื่นมาที่สำนักงานที่ดินจังหวัดพังงาสาขาตะกั่วทุ่ง ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะจึงได้รับสำเนาเอกสารสิทธิที่ดินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วจึงได้ทำการสืบสวนการบุกรุกป่าสงวนนะคะบริเวณนี้ ปรากฏข้อเท็จจริงค่ะว่าราคาขายที่ดินเนื้อที่กว่า100ไร่นะคะที่ภูเขาซีวิวปัจจุบันเนี่ยไร่ละประมาณ15ล้านบาท มูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะคะประมาณ 1,800 ล้านบาทนะคะ จุดที่2นะคะ สืบเนื่องจากเมื่อช่วงวันที่30มีนาคม 2565 นะคะ ได้มีกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันร้องเรียนกรณีกลุ่มบุคคลในบริษัทงานทวี2พี่น้องจำกัดร่วมกันทำการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติจังหวัดพังงาค่ะโดยมีการบุกรุกพื้นที่ประมาณ 10,000 ไร่ ต่อมานะคะทางศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษเขตพื้นที่8ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีการบุกรุกอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาในบริเวณดังกล่าวจึงได้ใช้เครื่องมือตรวจหาค่าพิกัดจากสัญญาณดาวเทียม GPS นะคะ ก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ในบริเวณพิกัด 47 นะคะ PXC 36494Y นะคะแล้วก็ 911243 นั่นเองตรงพิกัดตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะได้มีการประกาศให้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติตั้งแต่ปี 524 ปัจจุบันนะคะก็อยู่ในจุดที่มีการร้องเรียนดังกล่าวเนี่ย อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะทางท่านอธิบดีก็บอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่ แหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญของจังหวัดพังงาค่ะทำให้พื้นที่นี้มีการบุกรุกที่ดินของรัฐเป็นจำนวนมากทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลาย การลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็เป็นการร่วมกันกับหลายหน่วยงานค่ะ ในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการสืบสวนและสอบสวน ทั้งนี้นะคะเพื่อพิสูจน์ทราบว่าได้มีการบุกรุกพื้นที่ดังกล่าวตามที่ได้มีการร้องเรียนหรือไม่หากพิสูจน์แล้วพบว่ามีการบุกรุกจริงหรือพบว่ามีความผิดอาญาอื่นเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะคะ อีกแห่งหนึ่งค่ะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษโดยกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะได้ทำการสอบสวนคดีพิเศษที่ 4/2560 กรณีมีการบุกรุกหาดเลพังลายัน 178 ไร่นะคะอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ได้ส่งสำนวนให้ทางปปช.ไปพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ โดยทางปปช.ค่ะได้ส่งสำนวนกลับคืนให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนด โดยทางกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็ดำเนินการสอบสวนเป็นคดีพิเศษไปตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ ต่อมานะคะระหว่างดำเนินการนั้นก็ได้มีการ พบว่ามีผู้ร้องนะคะให้ที่ดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยที่อยู่ในความดูแลของจังหวัดภูเก็ตและอบต.เชิงทะเลเนี่ยให้ตกเป็นที่ดินของรัฐ โดยให้ผู้บุกรุกออกจากพื้นที่พิพาทดังกล่าวแล้วก็ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากที่ดินพิพาท ทางด้านเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าพนักงานบังคับคดีจังหวัดภูเก็ตก็ดำเนินการตามคำพิพากษาศาลฎีกา และอบต.เชิงทะเลร้องให้บังคับคดีทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่พิพาทดังกล่าวนะคะ แต่มีผู้บุกรุกบางรายยังไม่ปฏิบัติ และบางรายก็แจ้งว่ามีเหตุขัดข้องในการดำเนินการรื้อถอนและไม่ดำเนินการบังคับคดีให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลนะคะทำให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่สามารถดำเนินการตามคำพิพากษาได้ครบถ้วน ประกอบกับการรื้อถอนต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการนะคะ ล่าสุดค่ะทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ ก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อติดตามความคืบหน้าแล้วก็รับฟังข้อเท็จจริง โดยหารือในการแก้ไขปัญหา ซึ่งได้ลงพื้นที่ที่ดินพิพาทด้วยนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าแล้วก็บอกว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ลงพื้นที่มาประชุมกับทางอบต.เชิงทะเล ทางบังคับคดีจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อรับฟังปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน178ไร่นี้ แล้วก็เป็นที่ดินของรัฐได้ เต็มรูปแบบนะ โดยทราบว่าทางจังหวัดภูเก็ตและอบต.เชิงทะเลก็มีความติดขัดในการดำเนินการจึงมีความประสงค์ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ เข้ามาร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเบื้องต้นนะคะกรณีนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานชัดเจน รวมทั้งศาลอาญาทุจริตก็ได้ไต่สวนแล้วก็มีคำพิพากษาไว้โดยตลอดแล้วก็ละเอียดด้วยนะคะสรุปได้ว่าโฉนดที่ดินไม่ได้มีการครอบครองและทำประโยชน์ที่ดินก่อนปี 2497 และไม่ตรงกับตำแหน่งที่ดินตามแบบแจ้งครอบครองหรือสค.1 จึงได้ขออนุมัติศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องซึ่งต่อมานะคะก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนจึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาในข้อหายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองและผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 54 แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้นะคะแล้วก็ยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐโดยมิได้สิทธิครอบครอง และโดยมิได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ประเมินราคาเลยนะคะว่าไร่ละ 250 ล้านบาทเสียหายกว่า 44,000 ล้านบาทนะคะกรณีนี้เนี่ย ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีการเปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ ก็มีทางพันตำรวจโทสุพัฒน์ธรรมธนารักษ์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนสำหรับในส่วนที่ดินชายหาดเลพังศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาให้ที่ดินพิพาท ตรงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลเนี่ย เนื้อที่178ไร่ซึ่งครอบครองโดยเอกชน6รายเป็นที่สาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันต่อจากนี้นะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษจะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในจังหวัด แล้วก็จะจัดตั้งเป็นคณะทำงานเพื่อแก้ไขการบังคับคดีต่อไปนั่นเองนี่ก็เป็นบรรยากาศ แล้วก็ข้อมูลในการลงพื้นที่ของทางอธิบดีนะคะในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ต้องไปดูค่ะเรื่องของบุกรุกที่ดินอันนี้สำคัญมากเพราะว่าก็กระทบหลายภาคส่วนโดยเฉพาะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆแล้วก็อุทยานด้วยนะคะ ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะเป็นกิจกรรมของทางส่วนเครือข่ายของเราเองนะคะลงพื้นที่ไป2จุดด้วยกันนะคะที่ดอนเมืองแล้วก็มีที่ลาดกระบังนะคะไปเปิด station เพิ่มเติมค่ะ โดยทางส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษนะคะได้มีการจัดกิจกรรมเลื่องลือขยายผลชุมชนเครือข่ายประเทศไทย บูรณาการศูนย์รับข้อมูลข่าวสารและเผยแพร่เครือข่ายอาชญากรรมคดีพิเศษ DSI Station นั่นเอง ภายใต้โครงการบูรณาการความร่วมมือเครือข่ายด้านการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ เพื่อจัดตั้งศูนย์รับข้อมูลข่าวสารและเผยแพร่เครือข่ายอาชญากรรมคดีพิเศษ ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นตัวแทน กรมสอบสวนคดีพิเศษระดับพื้นที่ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ตลอดจนประสานงานส่งเรื่องร้องเรียนมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษและช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ที่สามารถจัดการให้กับประชาชนได้นะคะ อย่างที่ลาดกระบังนี้ก็มีทางนางสาวพิชยพรอภิโชคนิธิฉัตรเป็นหัวหน้าศูนย์ DSI Station เขตลาดกระบังนะคะ แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะอย่างนายเฉลิมชนคงสมใจหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้เขตหนองจอกก็มาร่วมสังเกตการณ์ในการเปิดศูนย์ครั้งนี้ด้วยนะทั้งนี้นะคะก็มีการมอบสื่อองค์ความรู้ ในการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ 4 แบบจากโครงการ Smiling Eyes Smiling Heart ร่วมกับคู่มือการเฝ้าระวังอาชญากรรมคดีพิเศษสำหรับเผยแพร่กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือไปเปิดที่ดอนเมืองนะคะเขตดอนเมือง ก็มีทางนายธราดลจันพลาเป็นหัวหน้าศูนย์ DSI Station เขตดอนเมืองนะคะแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษเช่นเคยค่ะทาง คุณเฉลิมชนคงสมใจหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้เขตหนองจอกกรุงเทพก็มาร่วมสังเกตการณ์ในการเปิดศูนย์ครั้งนี้แล้วก็มีการมอบสื่อดีๆนะคะเกี่ยวกับอาชญากรรมคดีพิเศษ4แบบ ให้กับทาง DSI Station ที่เขตดอนเมืองเช่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะก็มีพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นๆ มาร่วมรับฟังเกี่ยวกับ การเปิด DSI Station ว่ามีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ได้รับฟังเกี่ยวกับภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลากหลายมากมายนะคะ ซึ่งทั้งสองเขตนี้นะคะก็เป็นแห่งที่3แล้วก็แห่งที่4ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่ตรงนั้นก็สามารถไปรับข้อมูลข่าวสารได้แล้วก็ถ้ามีเรื่องร้องเรียนก็สามารถแจ้งทาง DSI Station นั้นๆได้เลยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาติดตามข่าวสารของกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษกองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษมีสิ่งดีๆที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ
สำหรับโปสเตอร์นี้นะคะ จะเป็นคดีอาญาที่ได้กำหนดไว้ท้ายพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พ.ศ. 2547 โดยมีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือคดีพิเศษโดยผลของกฎหมาย และประเภทที่ 2 นะคะ ความผิดทางอาญาอื่นที่คณะกรรมการคดีพิเศษมีมติค่ะ
นี่คือโปสเตอร์อำนาจหน้าที่ของส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษค่ะ
นี่คือโปสเตอร์ วงจรขับเคลื่อนงานเครือข่ายของส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษค่ะ
นี่คือโปสเตอร์ที่ประชาชนสามารถร่วมกันเขียนแบบเฝ้าระวังพื้นที่ โดยมีหลักการเขียนตามนี้ค่ะ
DSI ที่พึ่งที่คุณพึ่งได้ค่ะ
หยุดการก่ออาชญากรรมซ้ำ กระทรวงยุติธรรมเดินหน้ามาตรการป้องกันอันตรายจากผู้พ้นโทษที่มีพฤติการเป็นภัยต่อสังคม เพื่อสร้างสังคมปลอดภัยป้องกันการก่อเหตุซ้ำและคืนคนดีสู่สังคม
หนึ่งแรงก็คงล้าเกิน ไม่
อ๋อรอบนี้ก็คือเหมือนกับลงมาสำรวจพื้นที่ก่อนเนาะในเครือข่ายของเราก็มีเครือข่ายของพี่เขาที่อยู่ในพื้นที่เขาก็แจ้งมาว่าชุมชนเขาเรียกชุมชนตึกร้างใช่ไหมคะเขาก็ลำบากอะไรเงี้ยก็ลองมาดูแต่วันจะมาดูก็ได้เอาน้ำมาให้ประมาณ50-60โหลก่อนว่ามาดูก่อนก็ลำบากยังไงบ้างแต่ก็ดูแล้วก็ลำบากจริงนะคะก็เห็นแล้วว่าลำบากเราก็ต้องแบ่งปันน่ะเนาะ เป็นการช่วยกันในสังคมเราบ้านเมืองเราถ้าเราไม่ช่วยกันก็ไม่รู้ใครจะช่วยถูกไหมคะ
เราก็เริ่มทำงานภาคประชาชนมาร่วม10 กว่าปีแล้วอะค่ะ แล้วนี้เราดูแลในส่วนของบางซื่อนะคะ เพราะว่าในบางซื่อ ก็มีในเรื่องของประชาชน แล้วเราก็ขยายประชาสัมพันธ์ให้คนในบางซื่อได้รับทราบเรื่อง ของ DSI ว่าเป็นมีความเป็นมาอย่างไรจะช่วยเหลือกันยังไง เรื่องของกฎหมายนะคะ ตอนนี้เรามาเห็นทางชุมชนทางด้านบางพลัดเนี่ยค่ะ ตรง บ้านชุมชนตึกร้างเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเรามองดูว่ามันเป็นเล็กๆ แต่จริงๆมันไม่เล็กเลย มันกว้างมาก เดินเข้าไปข้างในเยอะ แล้วก็มีประชากรอยู่เยอะ แล้วก็ลำบาก
ก็ดีใจนะคะ ดีใจมากเลยที่เอาน้ำเอาอะไรมาให้เนี่ย ดีใจมากเลยที่ว่าเขาก็ยังได้พึ่งพาว่ายังได้กินไปอีก ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คงดีใจนะเห็นคนมารับเยอะๆเขาก็ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยไง
จากหนึ่งเป็นเราล้อมใจ เป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางสร้างสรรค์ ยิ้มสู้ยืนท้าหมู่มาร จนถึงวันความดีมีชัย
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะช่วงนี้มีข่าวที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคยค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะคะทำให้ปริมาณโลหิตในคลังโลหิตของสภากาชาดไทยลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นทางสภากาชาดไทยค่ะเขาเลยจัดโครงการเชิญชวนประชาชนมาร่วมบริจาคโลหิตนะในระหว่างวันที่ 2-3 พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยทางรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิรินะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยก็บอกว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้เนี่ย ทำให้ผู้บริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเนี่ยที่เคยเป็นสถานที่รับบริจาคโลหิตก็มีข้อจำกัดในการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตทำให้ปริมาณโลหิตได้รับเนี่ยลดลงจนบางช่วงนะคะเกิดการขาดแคลนนะตั้งแต่เดือนมกราคม 65 เป็นต้นมาซึ่งหากยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อการรักษาผู้ป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยจากอุบัติเหตุผ่าตัดเสียเลือดหลังคลอดบุตรรวมถึงผู้ป่วยโรคเลือดที่จำเป็นต้องใช้รักษานะคะอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียนั่นเอง ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจึงจัดโครงการเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราเพื่อเชิญชวนประชาชนมาร่วมบริจาคโลหิตลดภาวะการขาดแคลนโลหิตในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะพร้อมกับมอบข้าวสารน้ำมันพืชน้ำตาลทรายปลากระป๋องถ้าใครไปวันที่2นะจะได้ข้าวสารน้ำมันพืชน้ำตาลทรายปลากระป๋องถือว่าเป็นการขอบคุณนะคะส่วนวันที่3นะคะจะมอบบะหมี่ญี่ปุ่นแล้วก็ปลาซาบะให้ด้วยนะคะเพื่อแทนคำขอบคุณ แล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วก็ผู้บริจาคโลหิตค่ะถ้ายังไงก็ไปบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะคะเพื่อช่วย พี่น้องชาวไทยที่เขาต้องใช้เลือดจริงๆนะคะไปได้ที่สภากาชาดไทยหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะติดต่อที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดประจำโรงพยาบาลใหญ่ๆเขาก็จะมีศูนย์บริจาคโลหิตนะคะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาทางเพจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะก็สามารถติดตามรายการบอกกล่าวข่าว DSI ได้นะคะในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ2ช่องทางค่ะก็จะมีทางเพจ DSI Network นะคะและอีก1ช่องทางคือช่อง BMC Channel นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วชิดาชนิดาศรีอมรสารและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ